มาชมต้นไม้แลงๆ พี่น้อง เพิ่งเอาดินใส่ต้นไม้ ฝนตกมันทรุดนะจ้ะ เบิ่งอินทผลัม ต้นใหญ่แล้ว ปักเพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดพี่น้อง เอาดินใส่ต้นไม้ กระถางต้นไม้เพาะไว้ มาชมต้นไม้ค่ะ อันนี้คือ ต้นผงชูรสพี่น้อง ผงชูรส มาเบิ่งมันแตกยอดไปพอกินได้ แบบนี้มันพอกินได้แล้วเด้อพี่น้อง เด็ดไปลวก ลวกได้แล้วจ้ะ เรามาเก็บกันดีกว่านะ เก็บผักไปกินค่ะ ได้เยอะละ เก็บผักไปกินพี่น้อง เบิ่งต้นสละใหญ่ๆ พี่น้อง สละ สละ มะละกอ ฝนตกเนาะ มะละกอ เอากระเป๋าสะพายห้อยไว้ มาแลงๆ พี่น้อง เก็บผักเย็นๆ นะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เอาไปทำกับข้าวกินพี่น้อง เอาไปลวกกินกับป่น ได้เยอะแล้วล่ะ เห็นไหม อะโวคาโด มาชมต้นไม้พี่น้อง เอาดินมาใส่ บ่ได้ถ่ายตอนเอาดินใส่ดอก มันเมื่อย มือเลอะ จับโทรศัพท์บ่ได้